ผู้การมอร์แกน
โดนอยู่ฝ่ายเดียวเลย
ใช่
เฮ้นี่เหรอกองทัพเรือทำให้ความฝันของโคบี้ต้องพังทลายหมดนี่ เฮ้ย
หยุดนะเจ้าหมวกฟางดูนี่ซะก่อนบอกว่าหยุดยังไงเล่า
นี่ เป็นไง
บอกให้หยุด เจ้าเสยฉันอุตส่าห์จับคนเป็นตัวประกันนะมองหน่อยสิ
ท่านเห็นไหมป้อ
นี่
ฮะ
ถ้าอยากเสียดายชีวิตของเจ้านี่ก็อย่าขยับเชียวนะถ้าแกขยับไปสักนิดเดียวแล้วก็ฉันยิงแน่เปรี้ยงเลย
<laughs>
ฮะคุณลูฟี่ผมไม่อยากเป็นตัวถ่วงคุณลูฟี่หรอกถึงตายก็ยอม
เออฉันรู้นะ ตัดใจซะเถอะเจ้าลูกชายงี่เง่าโคบี้เขาพร้อมจะตายจริงๆนะ
อย่าขยับนะบอกว่าอย่าขยับยังไงเล่าไม่อย่างนั้นยิงนะ
ข้างหลัง
มัดปืน
ฉันคือพันเอกแห่งกองทัพเรือมอร์แกนมือขวานนะ
พ่อจ๋ารีบพามาเร็วๆเข้าพ่อ
อย่างเยอะ นี่ไง แหลมเลย โซโล
แค่งานง่ายๆน่ะกัปตัน
การมอแกนเสร็จไปแล้วไม่อยากเชื่อเลย
โอ้ยกันเนี่ย ถ้าจะมีใครอยากจะจับตัวพวกเราอีกแล้วก็ขอเชิญเลยนะครับ
มันพูดครับ
เชิญยังไงก็ไม่สน โย่
โอ้ เย้ยอดไปเลย
ของมอร์แกนจบลงแล้ว
โจรสลัดจงเจริญ
อะไรกันน่ะผู้การโดนเล่นงานแต่ทุกคนกลับดีใจฮะ
ทุกคนแค่กลัวมอร์แกนเท่านั้นเองสินะครับ
อ้าว
ฮะเป็นไรไปครับคุณสโลบาดเจ็บเหรอ?